โรส วาไรตี้ ขยี้ข่าว ดราม่าทุกเรื่องราว ที่นี่ทุกวัน
ดูหนังหน้าตัวเองก่อน ดำเนินคดีเลยครับอีสัตว์นี้มันมันเก่งเสียเหลือเกิน อ่าเอามันออกรายการเลยโหนกระแสคนดังมึงอยากดังใช่ไหมเดี๋ยวจัดให้ อ่า นะครับ อ่าใครมีแผลนะแม่มึงเล่นแต่กูได้แต่เรื่องสคนี่นะ แล้วกูก็ไม่มีแผลด้วยกูบอกไว้ด้วยอ่าเป็นยังไงกูเข้าไปถามแม่มึงมึงก็อยู่นั่นนี่นะคะรำคาญเขาออกไปค่ะทำไมมึงถึงรับฟังกูไม่ได้ล่ะ ฮะ เออนะครับนะใช่ไหมพี่น้องเออกูผิดคนแล้วนะ นะครับก็แล้วกูก็ไม่เคยมีแผลด้วยนี่ นะ แต่ทำไมแม่กับลูกแม่กับมึงแม่กับลูกมึง เออทำไมถึงรับฟังกูไม่ได้ทำไมถึงอะไรว่าบอกรำคาญ รับไม่ได้ค่ะมึงเป็นยังไงมึงจะตายหรือยังไงอีสัตว์ฮะ ทำไมมึงถึงรับไม่ได้ มึงเป็นอะไรของมึง <coughs> ทำเป็นรับไม่ได้โอ้ยส้นตีนนะครับนะ <laughs> อืมกูบอกแล้ว มันเป็นแบบนี้แหละครับนะรับความจริงไม่ได้หรอกครับผมพวกนี้ก็จะแถเป็นวันนี่แหละครับนะอันนี้ผมเตือนสตินะผมไม่ได้ว่า อ่าอะไรครับไม่ได้ ไปใส่ร้ายป้ายสีเขาหรอกนะความจริงมันก็คือความจริงนะครับนะดูเอาเอง นะครับแล้วก็พฤติกรรมนะครับมันออกแล้วก็สันดานมันออกนะครับคนแบบนี้ไม่มีวันเจริญหรอกครับผมบอกไว้เลยนะการที่เนรคุณพ่อแม่หรือเอ่อคนที่มีพระคุณที่เคยช่วยเหลือ นะครับไม่มีทางเจริญผมบอกไว้เลย พูดได้เลยนะครับนะ แต่นี่แหละกูงึดกูงงกับพ่อกับแม่มึงมึงยังเนรคุณได้เลย อ่าสวัสดีครับนะ ชาวบ้านก็พูดเป็นเสียงเดียวกันแล้วครับตอนนี้เขาไม่สนใจเขาไม่หัวซา นะมึงจะเป็นจะตายก็แล้วแต่หัวปอดมึงนะ มึงคิดว่ามึงเล่นมึงจะมาขู่กูนี่นะ เออนะคนเลี้ยงวัวกับคนเลี้ยงเอาเลยเอาคนละหนุบคนละหนับเลยนะกูเล่นมึงไม่เลิกทั้งแม่ทั้งลูกทีนี้กูจะด่ามึงจะแตกกระเพิงอันนี้เอาจนหมอยยุ่งนุ่น นะ อ่าเอาเลยคนละหนุบคนละหนับเลยเอาใครมีแผลเยอะกว่ากันและมึงตอบสังคมให้มันได้ เรื่องเงินตัวนี้เงินล้านตรงนี้มึงต้องตอบให้ได้ก่อนอีสัตว์ นะ เขามาเปิดแล้วสลิปสี่สิบสามรายการเจ็ดสิบสามรายการมันคืออะไรฮะ เออมาตอบสิ มันไม่ได้เกี่ยวเงินกับมึงไปเติมน้ำมูกน้ำมันมันไม่ใช่อีควาย นะ เออเงินเป็นล้าน มึงจะมาเปรียบเทียบกับเงินเติมน้ำมันได้ยังไงอีสัตว์ มันเปรียบเทียบกันไม่ได้ เงินเขาให้มาเนี่ยมึงพูดความจริงไหมเขาให้มามึงยังไงมึงไปขอเขายังไงอีสัตว์ มึงไปลงทุนเรื่องการซื้อที่ซื้อทางนี่ใช่ไหมมึงไปหลอกเขาแบบนี้ใช่ไหม อ่าเอาเงินเขาไปขุดชงขุดสระจะไปปลูกต้นมงต้นไม้ใช่ไหมมึงจะไปสร้างเป็นอะไรสตาร์บัคใช่ไหม มึงจะสร้างเป็นรีสอร์ทใช่ไหมนี่แหละครับแผนการอีนี่มันหัวสูง อ่าสร้างโครงกงโครงการขึ้นมาไปหลอกลวงเอฟทง เอฟ ซี นี่นะไปเป่าหูเขา นี่คือพฤติกรรมของมันครับจริงหรือเปล่าใช่ไหมในนิทานเรื่องนี้นะ อย่าไปพาดพิงคนนั้นคนนี้นะ มึงจะสร้างสตาร์บัคนี่นะ โอ้ยตายแล้วกูจะด่ามึงจนหมอยยุงบุละมานี่กูด่ามึงแตกเพิ่งคุณ นะ ทั้งแม่ทั้งลูกมันนะ เออกูพูดเลยนะครับวันนี้นะ นี่ค่ะไม่อยากฟังค่ะรำคาญเอาไปเลยค่ะทำไมมึงถึงรับฟังกูไม่ได้ กูไม่ได้กลัวน่ะนะ เอฟ ซี ของกูที่มึงเข้ามาเนี่ยเขาไม่ได้เคยถวายส้นตีนให้มึง แต่ เอฟ ซี มึงนะครับสันดานอะไรครับสันดาน เอฟ ซี กับสันดานคนที่อยู่ในเจ้าของช่องเหมือนกัน แล้วมึงบอกว่าอะไรถวายส้นตีนให้มันจีไอ้ช่างตั้มอ่ะมึงถวายส้นตีนให้กูทำไม กูเข้าไปถามมึงก็ต้องอธิบายให้กูฟังสิ เวลากูเข้าไปถามเรื่องเงินสองแสนทำไมมึงไม่ตอบวะ มึงต้องอธิบายเป็นฉากไงถ้ามึงรู้ถ้าไม่รู้มึงหุบปากอีสัตว์ อีตัวแม่เลยแต่ตัวดีนี่ อ่า อันนี้แหละครับคือมิจฉาชีพตัวจริงหาแดกหากินแบบนี้นี่มึงบอกว่าหาด้วยน้ำพักน้ำแรงมึง มึงหาด้วยน้ำลายมากกว่าอีสัตว์ที่เอาเงินเขามานะเขาสาปแช่งมึงนะมึงคิดว่ามึงจะ มึงจะได้จะมีเหรอมีแต่อะไรมึงจะมีแต่ความชิบหายแหละมีแต่ความล่มจม อ่าเงินทองที่เขาเสียไปเขาสาปแช่งมึงที่นี่อ้าวขอให้มันชิบหายขอให้มันวายป่วง แล้วกูจะบอกว่าแม่นอกไส้กับลูกนอกไส้มึงนะ อ่าอีจังไรเอ้ยอีสตีนอีอาปีอีหีไม่ล้าง อ่ามันเป็นแบบนั้นแหละ <coughs> ใช่ไหมล่ะ เขาก็ต้องสาปแช่งมึงทีนี้ ขอให้มันชิบหายขอให้มันวายป่วงทีนี้ ขึ้นเพียงหัวลงเพียงตีนที่ผลสุดท้ายมึงไม่เหลืออะไร มึงจะมาอวดมาอ้างเลยบ้านใหม่มึงนะได้มาจากการขอทานกูไม่ได้อิจฉามึงเห็นไหมพี่น่ะบ้านพี่อยู่สกลก็มีนะไหลนะโบยแต่แบบเราจะอ่อนซ่อนเสื้อเพื่อนแหละเนาะอีฮามึง เขาจะอ่อนจะอ่อนเพื่อนแหละ อันเพื่อนเพื่อนได้มาจากการขอทานบ้านกูหลังเล็กๆนี่สี่คูณห้าเมตรนี่กูก็ไม่เคยขอใครกูอยู่แบบนี้กูก็อยู่ได้ นะเออ กูยังไม่ได้เดือดร้อนใครเลยกูไม่ได้ไปขอทุงขอทาน เออถ้าเขาขอนี่ เอฟ ซี เขาให้กูแต่กูไม่เอา เออกูไม่ได้ เอ่อเป็นคนสันดานแบบนั้นกูอยู่แบบนี้กูก็อยู่ได้อ้าวกูลองขอบ้างไหม เอฟ ซี ของกูแห้งไฮหลายกว่ามันมึงบุญ กูไม่ได้เทียบไปขอหลังบงหลังบ้านใคร มีแต่ว่าพี่ๆเขาให้เองอ่ะขอเลขบัญชีหน่อยพี่จะเลี้ยงข้าวน่ะเออมี อ่าก็มีหลายคนนะครับเนาะไปก็มีคนช่วยอยู่นะต้องขอบคุณพี่แมววิโรจน์ด้วยนะครับเนาะ อ่ากูไปแล้วไปแล้วก็เขาเห็นความสุขเนาะของโพของเจ้าคุณ นะครับเออพี่เขาก็ให้ อืมจ่ายให้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี อันนี้กูพูดความจริงเลย ความจริงมันเป็นสิ่งที่ไม่ตายหรอกครับพี่น้อง เอฟ ซี แต่กูไม่ได้ไปขอเขากูอยู่แบบนี้กูก็อยู่ได้กูก็มีความสุขดีกูหาด้วยน้ำพักน้ำแรงกู แต่มึงนี่นะ ไปขอทานหาเงินสร้างบงสร้างบ้านมึงจะอยู่ยังไงวะ ฮะ
มันดีคืนดีเขาทวงคืนทำไม
ใช่เออวันดีคืนดีเป็นยังไงทีนี้
เราทวงเงินคืนเลย